สวัสดีครับผมวันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับสำหรับบ้าน Heropom ของเราแต่ว่าวันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เป็นคลิปแบบ present ลูกหมา present ฟาร์มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคนะครับผมที่จะทำให้น้องเนี่ย นิ่งขึ้นหรือว่าหลายๆท่านเนี่ยอยากเลี้ยงน้องปอมที่นิสัยเรียบร้อยหรือว่าไม่ซนเกินไปนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนอื่นเลยมีลูกค้าหลายท่านมากนะครับที่บอกว่าเฮ้ยอยากได้น้องที่เรียบร้อยมีไหมเอาไม่ซนไม่ดื้ออะไรเงี้ยผมต้องบอกก่อนว่านิสัยเนี่ยจะขึ้นกับสภาพแวดล้อมนะอย่างหนึ่ง ขึ้นกับคนเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งคนเลี้ยงก็คือสภาพแวดล้อมเหมือนกันถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยเป็นคน hyper เป็นคนแบบชอบยุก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 เป็นคนขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน้องหมาก็จะเป็นเหมือนเรานิสัยมันจะค่อยๆเป็นไม่ใช่ว่านิสัยที่วันที่รับไปกับนิสัยที่อนาคตจะเหมือนกันเสมอไปนะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะครับจะเปลี่ยนแปลงตามคนเลี้ยงตามสภาพแวดล้อมยิ่งบ้านไหนมีคนเยอะมีคนตามใจเยอะการที่จะฝึกการที่จะ train ค่อนข้างยากค่อนข้างลำบากนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวช่วยแล้วก็วิธีการหรือพฤติกรรมอะไรบ้างที่เราจะควรปรับเพื่อ ไม่ให้ลูกของเราเนี่ยหรือว่าน้องหมาที่เรารับไปเนี่ยดื้อเกินไปเช่นหนึ่งนะครับเวลาเราเปิดประตูเข้ามาสมมุติเราไปข้างนอกมาเราเปิดประตูบ้านเข้ามาเดินเข้ามาอย่าพึ่งพุ่งพุ่งตรงไปหาเขาที่คอกของเขาหรือว่ากรงของเขาทันทีให้เราเดินผ่านและทำอย่างอื่นไปก่อนอาจจะไปกินน้ำเข้าห้องน้ำวางกระเป๋าทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วค่อยกลับมาคือพฤติกรรมที่อย่าไปสนใจเขานะครับอย่าเปิดบ้านเข้ามาแล้วพุ่งไปหาน้องหมาโดยตรงเขาจะจำทุกครั้งว่าเมื่อเวลามีคนเปิดบ้านเขาจะเข้าเอ่อเขาจะดีใจรอเลยเพราะว่าคนจะเข้ามาหาเขานะครับอีกอย่างหนึ่งพฤติกรรมวัยนี้กำลังชอบแทะวัยกำลังซนเลยสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนช่วงนี้วัยกำลังชอบแทะชอบงำชอบอะไรเงี้ย บางครั้งพอเราเจอเขาแงบแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็จะแบบอุ้ยยังไม่อุ้ย ถ้าเราทำพฤติกรรมแบบนี้น้องเขาก็จะมองตามมือแล้วเขาก็จะดิ้นวุ่นวายแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำคือนิ่งที่สุดยื่นตุ๊กตาให้นะครับถ้าเรานิ่งเห็นไหมครับตอนนี้ผมยังไม่ฝึกอะไรนะคือปล่อยให้เขาแบบ hyper ไปก่อนแต่โดยที่ผมจะไม่ค่อยสนใจเราจะไม่ค่อยไปจับอะไรเขาเขาก็จะหมุนไปหมุนมาทีนี้เราพยายามทำให้นิ่งที่สุด อ่าเราจะพยายามทำให้นิ่งที่สุดอย่าเพิ่งไปสนใจเขาแต่บางคนอ่ะชอบเล่นกับหมาทำอย่างเงี้ยปึ๊บไป อะไรเงี้ยน้องเขาจะเป็นหมาที่ alert hyper มองตามมือเราไปตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อย่ามองข้ามนะครับผมมันเป็นวิธีการมันเป็นมันเป็นพฤติกรรมที่เขาซึมซับเราไปบางบ้านมีเด็กแล้วพากันวิ่งรอบบ้านกับน้องหมาอย่างเงี้ยต้องระวังถ้าเรานิ่งน้องหมาจะนิ่งเห็นไหมครับหลังจากนี้เขาจะเริ่มสนใจสิ่งอื่นแล้วเขาจะไม่ค่อยสนใจผมถ้าผมไม่ไม่ไปยุ่งกับเขาตั้งแต่แรกนะครับเขาจะเริ่มสนใจสิ่งรอบข้างอย่างเช่นตุ๊กตาของเล่นแต่เราเราไปสนใจเขาเยอะเกินไปเขาก็จะดื้อนะครับอ่ะ ทีนี้สิ่งที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือเจลวิตามินนะครับที่มีขายทั่วไปนั่นเองแต่ว่าถ้าใครอยากซื้อที่ Heropom ก็มีนะครับตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการฝึกน้องนะครับเป็นเจลวิตามินนูติพัทเจลนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับหลายคนถามว่าให้เยอะได้ไหมคือวิตามินมันก็คือวิตามินจริงๆเราก็ไม่ได้อยากให้กินแทนข้าวนะครับเพราะมันกินแทนข้าวไม่ได้แต่ว่ามันก็บำรุงร่างกายด้วยและเอาไว้สอนเอาไว้ฝึกน้องได้ด้วยตัวนูติพัทเจลตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าจะช่วยกันได้ยังไงทีนี้นูติพัทเจลเนี่ยเราใช้เป็นหลอดแบบนี้เลยเวลาบีบเราบีบแค่ให้รู้สึกว่า มีแค่ตรงนี้ออกมานิดๆเพื่อให้เขาเลียนะครับแต่ไม่ใช่บีบปื้ดจนเขาอิ่มบางคนเห็นเขากินเยอะแล้วชอบอะไรเงี้ยมานี่ลูกมา อ่ะมา จิกกี้จิกกี้ จิกกี้นิ่งก่อนอ่ายืนเห็นไหมครับเขาจะชอบและที่เราสามารถจับวางเขาได้ในทุกท่าทุกลีลาจิกกี้ เดินเดิน อ่าเดินมาเดินมาไม่บีบเยอะนะครับแค่ให้เขารู้สึกว่าเลียได้เดินนี่อย่าอย่าต้องสองขาอันนี้จิกกี้นี่นี่ก่อน ไม่เอา นิ่งก่อน คอยใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยอ่ะใจเย็นก่อน นี่นี่เฮ้ เราต้องให้เขากินแล้วให้เขารู้สึกคุ้นเคยนะครับกินจนกว่าเขาจะรู้สึกคุ้นเคยนะครับผมแล้วเขาจะทำตามคำสั่งเรานะค่อยๆฝึกนะครับใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะนิ่ง นิ่งก่อนนิ่งจะกินก็เดินนะเดินมานี่ ไม่กระโดดพยายามนะครับถ้าเห็นพฤติกรรมที่กระโดดสองขาแบบนี้ไม่ทำนะครับการที่เราให้กินโดยใช้วิตามินในการฝึกเนี่ยเราจะให้ยืนในแนวระนาบสี่ขาไม่ให้ยืนสองขานะครับเพราะน้องจะมีปัญหาเรื่องขานิ่งก่อน เฮ้ยนี่ไม่เอา นี่ เฮ้นี่ ไม่เอาสองขาเฮ้ย ฟังฟังกินไหมกินไหมนี่ กินไหม กินไหมหยุดก่อนนี่อย่าสองขาไม่เอา ไม่เอา อ่ะถ้าเขาไม่ทำตามคำสั่งเราจะไม่ให้นะครับ จนกว่าเขาจะนิ่งนี่ นี่ นี่ อยู่ก่อน อ่ะพยายามอย่ายืนสองขาอย่าฝึกให้ยืนสองขานะครับผม อ่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่ hyper ที่สุดที่เอามา test นะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูนะครับเพราะว่าหลายบ้านก็จะ hyper แบบนี้อ่ะเดิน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  เดินเดินมาเดินมาค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินเดินเดิน อ่ะนิ่งก่อน นิ่งก่อนนี่ อยู่ก่อนไม่เอาสองขา ไม่เอา ใจเย็นใจเย็น ไม่เอาเลยนะ มานี่ มาเร็วเร็วเร็วมาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ก่อน นี่ก่อน เอ้ยไม่เอาไม่ทำสองขา ไม่ทำสองขาทุกครั้งที่เขายกสองขาเราจะไม่ให้เขายกสองขานะครับ เราจะไม่ให้เขายกสองขาโดยเด็ดขาดอ่ะเห็นไหมมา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 ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มานี่อ่ะเห็นไหมเขาจะเริ่มตามแล้วเขาจะเริ่มตามแล้ว อ่ะ ให้ทำอย่างนี้ฟึบอย่าสองขา อย่าไม่เอาการที่ไม่ให้ยกสองขาเพราะเดี๋ยวข้อสะบ้าด้านหลังมีปัญหานะครับ อยู่ก่อน ไม่เอาไม่เกาะพิ นิ่ง มาค่อยมา มามา มาเดินมาเดินมา เดินมานี่เดินมาไม่เอากระโดด อย่าทำเร็วนะครับอย่าแบบเหวี่ยงมือไปเร็วเราเพราะว่าไม่ไม่งั้นเขาจะกระโดดนะครับไม่งั้นเขาจะกระโดดเราให้เขาเดิน เราให้เขานิ่งเราต้องการให้เขาแบบอ่ะบางครั้งเราเราไม่ได้บีบเยอะนะครับแค่มันโผล่มานิดนึงนะนี่ เก๊ มามามา เราจะไม่บีบเยอะนะครับผมอ่ะเดินมา มานี่ มานี่ นิ่งก่อน ไม่นี่ไม่ได้กินนะไม่ได้ อ่ะยืนก่อนยืนนิ่งๆยืนดีๆยืนดีๆต้องค่อยๆฝึกนะครับค่อยๆทำนะครับ นิ่งนะนิ่งนะนิ่งก่อน นิ่งก่อนฟัง ไม่มีสมาธิไม่เอาฟัง ใจเย็นก่อนใจเย็น ใจเย็น ฟังก่อน เดี๋ยว ถ้าดื้อเราจะไม่ให้นะครับนี่ ถ้าดื้อเราจะไม่ให้นะครับ อ่า อย่าสองขา นี่ นี่นี่นี่ อ่าให้เขาเดินตามปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าเขาจะดูนิ่งลงนี่เก๊ นี่ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องให้เขาคุ้นเคยก่อนอย่าเพิ่งไปฝึกอะไรที่มันมันเยอะการฝึกนะที่เนี้ยคืออยากให้เขานิ่งลงหรือว่าดูเรียบร้อยขึ้นนะครับผมโดยการมีมีเงื่อนไขกับคำสั่งมานี่ เฮ้ย พยายามให้แนวนี้นะครับอย่าไปให้เพื่อยืนแล้วยืนสองขานะครับไม่ได้เลยนะครับ ไหนดูสิ รอ เฮ้ยเด็กๆเนี่ยจะต้องจะฝึกยากหน่อยเขาจะมีความสมาธิสั้นอยู่แต่เราก็ค่อยๆฝึกเข้าไปนะครับวันละครั้งทำวันละครั้งก็ยังได้นะครับถ้าใครมีเวลา นี่ก่อน อีกอย่างหนึ่งเราจะทำตัวยุกยิก แบบเวียงไปเวียงมาอย่างเงี้ยไม่เอานะครับเห็นไหมครับเขาจะเริ่มสนใจเราแล้วแล้วเขาจะเริ่มอยู่ข้างหน้าเรา นะให้เขาคุ้นเคยก่อนนะครับอันนี้คือทดลองครั้งแรกเลยนะครับให้เขาคุ้นเคยนะครับผมให้เขาคุ้นเคยกับเราแล้วเขาจะอยู่โฟกัสที่หน้าเรา เฮ้ เฮ้ ชิเก่ง ไม่เอาไม่ยืนสองขา อยู่ดีๆอยู่ดีเฮ้เฮ้นี่ นี่ก่อน ฟังฟังฟัง ฟังนะฟังนะ ไม่ขยับมา ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ขยับไม่ขยับไม่ขยับยืนไม่เอา ฟังก่อนเฮ้ ไหนดูสิไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเลย ค่อยๆนะครับเราต้องแบบ อันไหนที่เราไม่ต้องการให้เขาทำนะครับเราต้องใช้น้ำเสียงที่ดุนะครับผม ต้องดุหน่อย ยิงก่อนมาเดิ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 นมาวนมานี่มาวนมาไหมวนมานี่ อ่ะวนมานี่วนมานี่ วนมาวนมาเบาๆนะครับอย่าเหวี่ยงมือเร็วนะครับเพราะว่าถ้าทำเร็วอ่ะมันจะเป็นแบบโอ้ยอย่างวิ่งอย่างนี้มันจะมันจะมันจะทำให้เขาดื้อนะครับเพราะฉะนั้นการเดินการมูฟเคลื่อนย้ายเดินรอบตัวเราอย่างเงี้ย มานี่มานี่นี่ นี่ อ่ะเราต้องช้านะครับให้เป็นช้าๆแบบนี้ ทีเนี้ยเขาก็จะไม่ค่อยแงบมือเราด้วยนะครับเขาก็จะ มาเลียที่หลอดวิตามินที่เราให้นะครับ อ่าค่อยๆฝึกไปนี่ จิ๊จิ๊จิ๊มามาเดี๋ยวมานี่มานี่มา วัยนี้ก็เป็นกำลังเป็นวัยที่ซนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ฝึกเนี่ยจะต้องใจเย็นๆค่อยๆนะครับค่อยๆฝึกอ่า ค่อยๆให้นะครับไปแล้วไปแล้ว สนใจสิ่งรอบข้างตลอดมานี่ เฮ้ยดีไหมนิ่งก่อน นิ่งก่อน Hyper พฤติกรรมนะครับผมนอกจากการให้เจลวิตามินแบบนี้หลอกล่อแล้วเนี่ยถ้าเราอยากให้เขานิ่งเนี่ยพยายามทำตัวให้นิ่งด้วยนะครับอย่างเช่นอ่าถ้าเขาหมุนไปหมุนมาอ่าถ้าผมเล่นกับเขา อ่าถ้าเล่นอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นแต่ถ้าเรานิ่งนะครับเราต้องลองนิ่งสักพักหนึ่งเห็นไหมครับเขาก็จะไม่ค่อยสนใจเราเพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเราให้นิ่งที่สุดนะครับเขาถึงจะไปหาสิ่งอื่นเราควรเอาตุ๊กตาอะไรให้เขาเล่นนะครับอย่าพยายามเอ่อไปชวนเขา alert เกินไปนะครับผมนี่ น้องตั้งแต่สองเดือนนะครับ สามารถเริ่มฝึกได้แล้วนะครับ ค่อยๆฝึกวันละนิดวันละหน่อยนะครับผม นี่ ขั้นแรกคือได้ความเอาความนิ่งให้ได้ก่อนนะครับ เอาความสนใจให้ได้ก่อน อย่างเงี้ยถ้ายืนสองขาไม่ให้ หยุด ไม่เอา ไม่ยืน ไม่ยืนสองขา ไม่ยืนสองขานะ อ่า ค่อยๆเดิน พี่เก้ ค่อยๆเดิน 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 มานี่ มาเร็วๆ มาเร็วๆ มา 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 มาเร็ว มาเร็ว อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆฝึกไปก่อนนะครับ แต่ว่าจริงๆยังไม่อยากให้เริ่มฝึก เอ่อ ขอมือ ขออะไรมากมายนะครับ เราฝึกเอาสมาธิก่อนในขั้นแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอโตขึ้นมาหน่อย เราค่อยฝึกให้ได้ อย่างเช่นนิสัย เอ่อ ฝึกขอมือ ทำนู่นทำนี่ ค่อยๆทำนะครับผม แต่ตอนนี้เราฝึกความนิ่งเห็นไหมครับ เวลาอุ้มเนี่ยก็จะ ก็จะดูนิ่งขึ้นได้ระดับหนึ่งนะครับผม ทีนี้เราเราปล่อย อ่ะ นิ่งก่อน มา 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 มาเร็วๆ เอ๊ะ มา มานี่ มานี่ เวลาที่ฝึกเนี่ยควรที่จะไม่มีสิ่งเร้ารอบข้างเยอะ อย่ามีคนเยอะนะครับ ต้องมีอยู่คนสองคนอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้ามีสิ่งเร้ารอบข้างเยอะเนี่ย เขาก็จะมองตรงคนนู้นคนนี้ไปนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับพฤติกรรมต่างๆนะครับ ที่เราต้องระวังนะครับ พยายามทำตัวเองให้นิ่งที่สุดแล้วน้องถึงจะนิ่งนะครับ แต่ถ้าเรา alert หรือ hyper เนี่ย ยิ่งน้องตัวที่คัดมาเนี่ย จะเป็นน้องที่ alert ที่สุดที่ hyper ที่สุดนะครับ เดี๋ยวอีก อ่า ช่วงหนึ่งอีกตอนนึงนะครับ ผมจะเปลี่ยนน้องไปอีกคนนึงนะครับ เพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลง น้องที่จะฝึกง่ายกว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็จะเดินตามยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย นิ่งก่อน นิ่งก่อน มานี่ เฮ้ย ไม่ยืนสองขา นิ่ง นิ่ง เป็นหวัด ใจเย็น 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 มานี่ มานี่ อ่ะ สำหรับน้องที่เริ่มโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะฝึกคล้ายๆกันเหมือนกัน นิ่งก่อน นิ่งมา เดิน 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 อ่ะ คนนี้ก็จะค่อนข้างมีสมาธิมากกว่า ดังนั้นวิธีการฝึกอ่ะ ตัวไหนดื้อมากดื้อน้อยใช้เวลาต่างกันนะครับ เชื่อให้เขานิ่ง นิ่งก่อน นิ่ง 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 นิ่งก่อนนิ่งก่อนครับอ่ะเก่งมากเก่งมากเลย อ่ะพอเขาทำได้เราต้องชมนะครับอ่ะอย่างคนนี้เขาจะมีสมาธิมากกว่าก็จะฝึกง่ายหน่อยนิ่งก่อน นิ่งก่อนโอเคเก่งมากครับเก่งมากครับอ่ะเดินมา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  เดินมาเดินมามาเร็วเร็วเดินมานี่มา มามา เวลาให้ให้ในลักษณะแบบนี้นะครับอย่าให้ยืนสองขานะครับอ่านิ่งก่อนนะนิ่งนิ่งนิ่ง คอยก่อนนิ่งเฮ้ นิ่ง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  อ่าค่อยๆเดินมาลูกค่อยๆเดินมาเดินมาครับเดินมาอ่าเดินเดินมาเดินมามานี่มามาค่อยๆเดินมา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 นี่อ่ะนิ่ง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 ก่อนมาชึบชึบอ่ะนี่ อ่าเราก็สามารถลูบช่วงหางเขาขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับเพื่อเหมือนจริงๆก็เหมือนการจัดทรงการยืนอะไรอย่างเงี้ยให้เขายืนดียืนสวยงามนะครับ อ่านิ่งก่อนนะ นิ่งก่อนนิ่ง คอยก่อนนิ่ง อ่ะ นิ่งก่อนนี่กินไหมให้ที่กินเก่งมากครับอ่ะมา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  มาเลยมามาเดินมานี่เดินมานี่ เดินมาเดินมาเดินมาอ่ะเดินมาเดินมาเดินมาก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อน นิ่งก่อนนิ่งก่อนไม่เอาไม่หมุนนิ่งนิ่งเฮ้บ๊ายบาย นิ่งก่อนอ่า มามามา มานิ่งก่อนนิ่งนิ่งเจเค มาจิ๊ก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 เฮ้ยมา นิ่งนิ่งนิ่งก่อนนิ่งเจเค นิ่ง นิ่ง นิ่งก่อนครับเจเคเฮ้ยเฮ้ยอ่ะอ่ะ โอเคเดินมาเดินมาโอเคเดินมา มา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 นี่ หยุดหยุด โอเค นะมานี่ เก่งมากครับมาเลือกอ่ะ มานี่แค่มาเดินมาเดินมาเห็นไหมเดินมาเดินมานี่ปึ๊บปึ๊บอ่ะยืนยืน นี่โอเค เร็วเร็วเร็วกินไหมนี่ เฮ้ยเอานี้ นี่ก่อนจิ๊ก อ่ะมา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 เดินมาเดี๋ยวขึ้นมา เดินมาเดินมา โอเคมามามา มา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  มานิ่งก่อน นิ่ง ปั๊บ เก่งมากครับผมเก่งมากอันนี้นิ่งก่อนนะนิ่งๆก่อนนะ เก่งที่สุดเลยคอยก่อนนะคอย คอย เย้แค่ คอยคอย เฮ้ย นี่ นี่ อ่ะมามาเดี๋ยวจะเดินแล้วนะ เราจะเดินแล้วมามามานี่มานี่มา เดิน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 มานี่เดินมานี่ อ่ะเดินมาเดินมาเดินมาโอเค นี่คอหยุดหยุดหยุด หยุดหยุด หยุดอ่า มานี่ นี่ ปิ๊บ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  อ่ะปิ๊บปิ๊บจุ๊บ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเราฝึกให้ได้สมาธิประมาณนี้ไปก่อนนะครับเริ่มต้นให้เขาเดินตามให้เขามองเราให้เขานั่งให้เขาหยุดให้เขาคือพยายามพยายามให้ประมาณนี้ก่อนแต่การนั่งน่ะเดี๋ยวค่อยฝึกก็ได้ผมอยากให้ยืนยืนสี่ขาแบบนี้แล้วนิ่งเห็นไหมครับอ่ะโอเคนิ่งก่อนอ่าแล้วก็ให้แบบนี้นะครับคนนี้ก็จะฝึกมาง่ายระดับหนึ่งหน่อยนะครับนิสัยแต่ละตัวต่างกันเพราะฉะนั้นผมอยากให้เห็นว่าถ้าดื้อก็ค่อยๆใช้เวลาถ้า เรียบร้อยหรือว่าสมาธิดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะประมาณนี้มันก็จะง่ายเขาจะโฟกัสเราแล้วเขาจะนิ่งคอยเราก็จะสั่งเขาได้แล้วทีเนี้ยโดยให้เป็นเจลวิตามินแบบนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่เจอปัญหาว่าทำไมน้องหมาที่บ้านดื้อจัง ทำไมที่บ้านซนจังนอกจากการใช้เจลวิตามินตัวนี้ช่วยแล้วพฤติกรรมสำคัญมากที่สุดนะครับพฤติกรรมสำคัญมากที่สุดตามสภาพแวดล้อมนะครับพฤติพฤติกรรมตามสภาพแวดล้อมหากที่บ้านคนเยอะหรือเราเป็นคน alert hyper น้องก็จะเป็นคน alert hyper ไปกับเราด้วยเพราะฉะนั้นพยายามนะครับผมทำตัวให้นิ่งที่สุดไม่ว่าเขาจะหมุนรอบตัวเราหรือดื้อแค่ไหนเราต้องนิ่งที่สุดนะครับจนกว่าเขาจะเริ่มนิ่งหรือไม่สนใจเราเราค่อยๆเรียกเขาเข้ามาแล้วให้เจลวิตามินนะครับฝากสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆนี้ไว้ด้วยนะครับทาง Heropom เราอาจจะไม่ได้แบบ เชี่ยวชาญในด้านการฝึกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่นี่คือเป็นสิ่งที่แชร์จากประสบการณ์นะครับแชร์จากสภาพแวดล้อมที่เราเลี้ยงเนี่ยมันมีผลกับน้องยังไงนะครับหลายท่านอาจจะถามว่าเอ้ยทำไมน้องที่บ้านดื้อจังเลยทำไมที่นี่ไม่ค่อยดื้อแม้กระทั่งการตามใจเยอะหรือชวนวิ่งเล่นกระโดดโลดเต้นเยอะก็จะทำให้เขามีนิสัยที่ alert นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าฝึกกันแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ เจ๊มา เจ๊ เก่งมากเจ๊มา เจ๊มา ไม่ยืนสองขานะไม่ยืนสองขานะ จิ๊กจิ๊กจิ๊ก นี่ งอ อ่ะ จิ๊กจิ๊ก